ไปค่ะ
สักครู่ได้เดินชมแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะลูกได้ไปเล่นน่ะ
สนุกมากเลยครับ
หนูชอบอันไหนมันมีหลายอันมากเลยนะ
อ่า
ใช่
หนูชอบโซนไหนคะ
ชอบหมดเลย ระหว่างพี่เรียนอ่ะ ชอบทั้งโซนเลย
ชอบทั้งโซนมันก็น่าจะถูกใจเด็กแหละเพราะว่าของเล่นเนาะ
อ่า
คือเมมโมรี่
เล่นเยอะ
มันคือแบบจะจริงจังในเรื่องของการตักทรายใช่ไหม
ถูกอ่ะ ตักทรายเพราะปกติตักทรายอ่ะถ้าเป็นรุ่นฮารุกับพี่กายรุ่นพวกเราก็จะเป็นแบบ โมเดลรถใช่ก็จะเป็นโมเดลรถอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันจำลองออกมาคล้ายๆเป็นแบบเป็นไซส์ที่แบบ อย่างผู้ใหญ่อย่างเรายังสามารถไปตักได้อ่ะ
โมเดลรถเหรอ
เออ
รุ่นพี่กายนี่ พลาสติกนั่ง
คลาสสิก
เอาเท้าไถ นึกออกไหมไม่รู้ว่าใครเคยเห็นหรือเปล่าแล้วก็ มันไม่ใช่โยกแบบไฮดรอลิกอ่ะ
อ่า
อันนี้ไฮโดรมืออ่ะ
อ่า
นั่นอ่ะมันสุดแล้ว
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
แต่นี่คือ มันคือเสมือนจริงมากจริง
สวยมาก
จริงครับแล้วมันแบบสั่นขยโยกอะไรแบบคล้ายๆของจริงเลยอ่ะผมว่าดีมาก
ๆอ่าฮะ
เป็น เพราะว่าชีวิตนี้คนเราจะไปขับรถแมคโครผมว่าน้อยคนมากนะที่จะได้ไปลองขับอ่ะ
อ่าฮะ
ก็แจ๋วอ่ะ
อย่างตัวเกมนะคะโซนเกม VR เกมต่าง
เกมเป็นไงลูกตะกี้นี้เกมยิงปืน
สนุกมาก
สนุกมาก
มันเหมือนจริงไหม
เหมือนจริง
มันเข้าไปอ่ะแล้วมันตอนแรกอ่ะพอเราเลือกเกมเสร็จปุ๊บเราก็กดไปตรงเกมใช่ไหมแล้วก็กดตรงยิงแล้วก็ปุ๊บ
มันเหมือนไอเดนมันเหมือนเข้ามาใกล้ๆตัวไหม
เหมือนมันจะมากัดแล้ว
เสี่ยวไหม
เหมือนมันจะกัด
เอ็นตรง
ๆ
คิริมองแล้วเบ้ขาหายไปไหน
ซึ่งคอนเซ็ปต์เขามันคือการรวมไว้ในที่เดียวกัน
ใช
มั่นดีกับเรายังไงบ้างในฐานะแบบพ่อคุณแม่ที่แบบเอาเรามีลูกสามคนอะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกยังไงบ้าง
คือจริงๆถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นแต่ละอันก็มาจากคนละยี่ห้อคนละแบรนด์คนละบริษัทนะแต่รู้ว่าพอมางานนี้รวมกันทีเดียวอ่ะก็จบมาทีเดียวได้เล่นตั้งหลายอย่างอ่ะเหมาะสำหรับแบบตั้งแต่เด็กที่ชอบเล่นสเก็ตเล่นเซิร์ฟบางคนชอบแบบตักดินตักทรายเล่นเกมแบบม้าหมุนอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ยังมีอยู่เลยอ่ะ
ใช่ ก็
ว่ามันแจ๋ว
น่ารักดีคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มาช้อปปิ้งด้วยอะไรด้วยแล้วก็แวะพาลูกมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่มีอะไรกินเยอะแยะแถวนี้
วันเด็กก็จะไม่น่าเบื่อก็จะแบบมีกิจกรรมและมีที่และ
ก็คือจริงๆถ้าเกิดว่ามาที่พารากอนนะก็สามารถพาเด็กมาเล่นตรงนี้ได้แล้วผู้ใหญ่ก็เข้าไปในห้างแล้วก็ไปกินข้าวผู้ใหญ่บางคนก็จะอาจจะไปช้อปปิ้งหรือเข้าไปในพารากอนก็มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายค่ะหรือว่าเป็นวันเด็กที่มาที่เดียวค่ะหรือว่าน่าจะ
ใช่ ถึงเวลาก็นี่เดินออกมาพักพารากอนตรงนี้แล้วก็เล่นได้เลย
จริง
ใช่
เชิญชวนค่ะมาเที่ยวงานนี้หน่อยค่ะ
ก็ มากันได้นะครับวันเด็กนี้เขามีตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 12อ่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกวันมาดูว่าตัวเองสะดวกวันไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทั้งวันเพราะฉะนั้นแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยครับแล้วอย่างที่ฮารุบอกแล้วก็เด็กๆบอก confirm ได้ว่ามีหลายกิจกรรมแล้วก็สนุกสนานแน่นอนสำหรับเด็กๆนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งในพารากอนได้หรือว่าเที่ยวเล่นอะไรแถวนี้ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ
เหมือนในข่าวบอกว่าอะไรนะถ้ารู้แอบเห็นในโปสเตอร์เขาบอกว่าซื้อ300 บาทอ่ะแถม200 บาท <laughs> ก็คือ500ซื้อแค่300อ่ะเล่นได้ห้าอันแล้วอ่ะคือแจ๋วมากเลยตกอันละประมาณ
ได้ 500
นิด
100อ่ะไม่ถึง100ด้วย
ใช่เจ้าครับ
เออแจ๋วแจ๋ว
พาลูกมาออกอีเวนต์ตอนนี้คือกลายเป็นแบบเขาเป็นงานสุดๆไปเลยเหมือนกันตอนนี้
น่าจะโตขึ้นครับ
อ่าฮะ
น่าจะโตขึ้นแต่ว่าก็แล้วก็ชินกับพี่ๆเพราะว่าก็เจอหน้าตากันแบบบ่อยขึ้นอะไรขึ้นเจอแบบ
ค่ะ
set up อะไรอย่างนี้บ่อยขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ความนิ่งของเขาเขานิ่งลงไปเยอะมากเลยเหมือนกันนะคะ
ครับ
กับการที่แบบนั่งฟังเมื่อสักครู่คือนั่งนิ่งกันเหมือนกันถือไมค์อะไรแบบนี้เป็นยังไงเราต้องมีการ train บ่อยกันขนาดไหน
ไม่ได้ train นะ
หรือว่า
train ได้ด้วยเหรอครับเรื่องแบบนี้
train กันยากนะแต่รู้ว่ามันน่าจะเป็นความชินลูกชินไหมคะลูกมาเห็นไมโครโฟนลูกรู้ไหมนี่ไมโครโฟนอะไรอ่ะ
ชินครับ
รู้อะไรคะ อะไรคืออะไรคะ
พี่ๆเขาเป็นอะไรที่เขามาเนี่ยเต๊ะไปหมดนะลูก
อ้าวเขาก็มาถ่ายไง
ถ่ายใครครับ
ใช่
ถ่ายพวกเรา
เรา
เอาไปล
ลงอะไรเดีย
งช่อง
อ๋อลงช่อง ข่าว
อันเนี้ยที่
เอาลงอะไรล่ะครับ
แล้วทำไมเขาถึง
เราที่
ลงข่าวอะครับ
อ้าวก็ลง
พี่เขามาอันเนี้ยเขาเรียกว่าอาชีพอะไร
รู้ไหม เขาเรียกว่าอาชีพอะไร
อาชีพอะไรที่เขามาอยู่ตรงนี้
อาชีพค่ะ
อาชีพถ่าย
อาชีพถ่าย
อภิถ่ายโคโยตี้ไหม่ลูกโคโยตี้ไหมหรือว่า
ถ่ายรูปไคโยตี้
อาชีพอะไรคะที่พี่เขาทำอยู่
อะไรนะ
นักข่าว
เอ้ย แล้วอาชีพพวกเราคืออะไรอะ
แล้วพวกเราคืออะไรพวกเรา
อะไร
อาชีพพวกหนูคืออะไรคะ
ถ่าย
อะไรนะ
ถ่ายให้เขา ทำให้เขาถ่าย
ทำให้เขาถ่าย
ถ่ายโอเค เออ
ก็ถู
อ่า
กมันคือขยายความ
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้เขามาถ่าย
แล้วก็หนูก็เป็นอาชีพหลักคือนักเรียน
ใช่ไหม
ใช่
นักเรียนใช่ไหม
ใช่
<laughs> นักเรียน
ใช่ นักเรียน
ใช่
ประมาณนั้นครับ
จริงๆเวลาเราพาเขาออกมาบ่อยๆอย่างนี้อย่างเรื่องเงินล่ะครับเรามีการสอนเขายังไงบ้างว่าการออกมาก็คือการทำงานนะแล้วก็จะได้เงินไปเพื่ออาจจะไปทำนู่นนี่นั่นเราสอนเขายังไงบ้าง
เด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่าเรามาทำงาน อันเนี้ยเขาเรียกว่าทำงานรู้ไหม
อืม
ทำงานทำไมต้องทำงานด้วยอ่ะ
หาตังค์
หาตังค์แล้วเอาตังค์ไปทำอะไรคะลูก
ต่าง
เอาตังค์ไปจ่ายโรงเรียนเอาไปซื้อของ
จ่ายโรงเรียนเนี่ย เที่ยว
เอาไปเที่ยวอ๋อแล้วหนูมาทำงานหนูได้ตังค์ไหมคะ
เออ
ได้
เออ
ได้กี่บาทมัมกับแดดให้กี่บาท
ไม่รู้
ไม่รู้
ล่าสุดอะคือเยอะมาก
อ่า
เออ
180,000 บาท
อ่า <laughs> มองมา
แล้วตังค์อยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่ให้
อ่า
อยู่ในบัญชี
เออ
ออมกับแดนเก็บเงินให้
<laughs> คือต้องมีการสอนเขารู้จักการเก็บเงินด้วย
ก็
แต่ได้มัน
จริงๆสอนหลายอย่างครับทั้งออมทั้งเก็บเงินอย่างคิรินเนี่ยป.4 แล้วก็เริ่มมีการสอนแบบวางแผนการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างครับวันนี้ก่อนออกมาเราก็ทำกัน
วางแผนการลงทุน
ไม่แบบไม่แบบ มัน connect กับสิ่งที่เขาเรียนในโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นเราก็ลองดูซิเอามาใช้กับชีวิตจริงว่าเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างสมมุติเรามีงบประมาณอยู่ 3,000 บาทใช่ไหม กี่ร้อยบาทจะต้องทำอะไรอะไรแล้วมีกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ค่อยคือเหมือนกับ เอาเรื่องชีวิตจริงมาสอนให้เขาให้มัน parallel ไปกับสิ่งที่เขาทำในโรงเรียน
แต่เด็กๆก็จะเรียนรู้เรื่องการออมอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างแบบบางทีเวลาเราไปหาญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะให้ปีใหม่เขาจะให้เงินมาเล็กๆน้อยๆหรือว่าเวลาเราออกไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีเงินเราก็ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มามีดาดาสอนว่าถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้ตังค์
น่าใช่แล้วก็เขาก็จะมีเงินเขาจะเรียกเงิน
อืม
ไหนล่าไม่เอา
ว่าเงินปึก
เงินปึก
เงินปึกที่มันไม่ใช่เงินในบัญชีนะเป็นเงินสดอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าเงินปึกแล้วเขาก็จะมาดูกันว่าเงินปึกเขามีเท่าไหร่ตอนนี้น้องน้องลีมีเงินปึกเท่าไหร่ครับ
50,000 กว่า
ตอนนี้ประมาณ30,000 40,000
นี
เออ่
เป็นเงินปึก
แล้วต้องเป็นแบงค์20ด้วยนะ
มาดูเยอะเหรอ
ไม่ใช่แบงค์20แล้วเป็นแบงค์100แล้ว
อ่า
อ๋อ แต่ก่อนคือจะต้องให้พี่ทิศ
ค่ะ
ไปแลกเงินที่ธนาคารให้หน่อยพี่ทิศบอกแลกเป็นอะไรแบงค์20โอ้โห
ทำไมอยากรู้เหตุผลทำไมถึงอยากได้แบงค์20มาน้องมิเลน
ไม่รู้อ่ะ มัน
มันดูเยอะไหมลูก
ไม่
มันเป็นปึก
มันเป็นสีเขียวอ่ะ
สีมาเป็นสีเขียว
คือไปแลกจนเงินแบงค์20เขาจะหมดแล้วอะ
อ๋อ
แต่เด็กก็สอนเด็กแล้วให้รู้จักกัน กว่าจะได้เงินมาเราต้องแลกมาด้วยการมาทำงานเราต้องเก็บจะซื้อของก็ต้องแบบคิดดีๆโไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเงินมันจะหมดนะล่าสุดอย่างไนล่าเขาใส่ชุดไปโรงเรียนผิดเขาก็ โทรมาหาฮารุแล้วหนูบอกว่าอะไรนะหนูบอกว่ามัมให้
ใส่เสื้อผิด
แล้วยังไงคะแล้วมัมบอกว่าอะไร
มัมบอกว่า นั้นขอตังค์ที่เก็บอยู่
ก็คือเขาบอกเขาอยากซื้อชุดนักเรียนใหม่เพราะเขาใส่ชุดนักเรียนไปผิด
แต่จริงๆต้องเปลี่ยนไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่
เอาจริงๆ
ยัง
เอาจริงๆ
มันไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เฮ้ย
มันไม่ต้องเปลี่ยน
เออ
ใส่ชุดไหนก็ได้
ใช
เอ่ อ
แล้วลูกเลยบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกลูกเราใส่ผิดไปมันก็เป็นชุดโรงเรียนนั่นแหละแต่แค่ใส่ผิดสี แล้วเขาบอกไม่ได้เขาอยากเปลี่ยนเขารู้เลยบอกว่าถ้าหนูจะเปลี่ยนอ่ะแปลว่าชุดนักเรียนที่หนูซื้อต้องเป็นเงินหนูจ่ายโอเคไหม ก็มามีก็เลยบอกหนูว่าให้มามีจะขึ้นไปเอาเงินเท่าไหร่นะคะ 1,000 บาท ค่าชุดนักเรียนเอามาจ่าย
มัมเจอเปล่า
เจอมาเอามาแล้ว880 บาท
นะ
ใช่
เอาแล้วเรื่องใหญ่แล้วนะ
ไหนมัมบอกว่า 1,000
เจอ
แล้วมัมเอาไป800
ไม่แล้วแดดเอาไปอีก
800
2,500
อ่า
พอดีเจอ ในห้องในล่า
ได้ไหมในล่าแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้
ได
ได้
้
ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบเขาแหละมันก็เงินเขาถ้าเขาตัดสินใจเองเราก็ต้องไปเอาจากเขา
รู้สึกไงบ้างที่แบบหลายๆคนแบบให้เป็นบุคคลครอบครัวต้นแบบเนาะในคอมเมนต์ต่างๆที่ชอบแบบชมครอบครัวเราในการสอน
รู้สึก
ไม่เอา
ไม่รู้ว่า
ตรงๆไหมก็ เวลาอ่านก็ภูมิใจในตัวเองนะครับอันนี้บอกตรงเลยก็แบบภูมิใจในตัวเองที่แบบ คนมองว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อีกมุมนึงก็คือแบบ
อีรู้สึกเจ็บ
มันขนาดนั้นเชียวหรออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอะไรคือ อย่างที่กายบอกวันแรกยันวันนี้เราเลี้ยงกันไม่ได้คิดว่าแบบจะโหให้เลี้ยงคือก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่ว่าดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มันก็คือ ต้อง อยู่บนความเป็นเราด้วยเราชอบแบบไหนเราใช้ชีวิตยังไงเราก็เป็นแบบนั้นไปอย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองนะฮารุไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะทำได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเลี้ยงแบบวิถีเราเลย
ก็เลี้ยงแบบขี้เกียจเนี่ยแหละ
ดีใจ ก็ดีใจที่แบบ สิ่งที่เราเป็นมัน ไปถูกจริตหลายๆคนหลายๆครอบครัวค่ะว่ามันก็ดีใจแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่อ่านคอมเมนต์แล้วหลายๆคนบอกว่าเอาไปปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้เอาไปลองแล้วแล้ว feedback กลับมาว่ามัน work บางอันก็บอกว่าเอาไปลองที่บ้านแล้วไม่ work อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นการช่วยกันเลี้ยงลูกแล้วก็ทำให้เหมือนคอมเมนต์ต่างๆอ่ะคนก็มาช่วยฮารุเลี้ยงลูกฮารุก็เป็นตัวอย่างการในการเลี้ยงลูกของบางบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็แชร์กันนะเนาะมันเป็น community อ่ะ
เราอยากก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปในวัน ที่เราแต่งงานกันมันก็จะมีดราม่าเรื่องของการแต่งงานเร็วจังอะไรอะไรต่ออะไรมันแบบวางแผนชีวิตอนาคตจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเป็นห่วงในตอนนั้นแต่พอมาวันเนี้ย ภาพแบบมันหายไปหมดเลยมันพิสูจน์ด้วยการดูแลลูกๆได้การสร้างครอบครัวได้อย่างดี
ครับ
เราเองรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ก็ในวันนั้นมันชอบมีคำถามว่ามันเร็วเกินไปไหมอายุ 24 แล้วผมก็เลยบอกว่าแล้วอะไรคือเร็วแล้วอะไรคือช้า
อ่า ค่ะ
ก็ยังไม่มีใครตอบผมได้เลย แต่วันนั้นอ่ะว่าเรา24มันเร็วไปหรือเปล่าผมบอกเขาบอกว่าเฮ้ยมันต้องรอก่อนไหมผมก็ถามว่ารออะไรอ่ะรอให้พร้อมผมก็ถามกลับไปอีกรอบนึงว่าแล้วพร้อมคืออะไร บางคนก็บอกว่าเงินทอง
ค่ะ
บางคนก็บอกวุฒิภาวะบางคนก็บอกว่าเอ้ยอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าเอาแล้วแปลว่า30คือพร้อมไหมเขาบอกก็น่าจะ30พร้อมนะบอกเอาแล้วมันมีบางคนที่อายุ30เราไม่พร้อมมีไหมบอกก็มีเอาแสดงว่าอายุก็ไม่ใช่ตัว กำหนดแล้วสิอะไรอย่างเงี้ยก็ คือ กลายว่า มันก็อาจจะทำให้พวกเราสองคนได้เห็นว่าจริงๆในตอนนั้นที่เราได้บอกคนอื่นไปว่าเราคิดว่าตัวเองเราพร้อมแล้วแสดงว่าตอนนั้นมันก็คงพร้อมจริงๆแล้วในเรื่องของแบบ การตัดสินใจที่จะ แต่งงานกันแล้วก็มีลูกกันในวัย 24-25 ตอนนั้นแล้วกลายเอาจริงๆป่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากเร็วกว่านั้นอีกด้วยซ้ำ
เออ
จริง
ถ้ารู้ว่าดีขนาด
อะไรนะ
คืออยากตอนอายุ30มากอะตอนนี้
นี้ เออ
ใช่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าทำไมปวดหลังง่ายจัง ทำไมเมื่อยขาเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ใช่
มองย้อนกลับไปในครอบครัวของเราที่มันเติมเต็มกันแบบ5คนแบบเนี้ยมันรู้สึกยังไงมันคือยังไงบ้างโชคดีไหมคะที่แบบเออเราตัดสินใจในวันนั้นถูกมากเลยเหมือนกัน
ก็ตัดสินคิดว่าดีใจที่วันนั้นแบบ เชื่อในตัวที่ฮารุเชื่อในตัวเองว่าน่าจะเลือกคนไม่ผิดเพราะว่าคนรอบข้างจะบอกหมดว่ามันไม่ใช่แน่นอนคนนี้มันไม่ใช่อะไรเงี้ยขอบคุณตัวเองที่วันนั้นตัดสินใจว่าให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณพี่กายขอบคุณแบบที่มันมาได้ไกลขนาดนี้จนมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเคยคิดไหมคะว่ามันที่ผ่านมามันคือการพิสูจน์ให้คนอื่นได้เห็นเหมือนกันว่า ฉันทำถูกนะฉันเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการ
รู้ว่ามันไม่ได้อยู่ในจิตใต้สำนึกฮารุหรอกที่จะแบบมานั่งแบบเดี๋ยวดูนะฉันจะพิสูจน์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยฮารุว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮารุว่ามันก็คือเหมือนค่อยๆค่อยๆอยู่กันเป็นคู่แล้วก็อยู่ดีมันก็ขยายไปเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีความคิดในหัวเลยว่าเดี๋ยวรอดูนะวันนึงฉันจะทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าวันจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะตัดสินใจถูกก็ได้นะ แล้ววันนี้ก็อยู่กัน15 ปีอ่ะ อีก3 ปี 5 ปี 10 ปีเราก็ไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ณวันนี้มีความสุขดีมากแล้วคิดว่าตัดสินใจไม่ผิดแต่วันหน้าอีก5 ปี 10 ปีเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
อืม ใช่เราก็ไม่รู้เนาะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นซึ่งอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
จริง
แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็บอกตั้งแต่วันแรกเนาะ
ๆจริงๆ
ในการ์ดแต่งงานกายยังเขียนไว้เลยว่า กายไม่รู้นะว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตหรือเปล่า แต่ในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเราจะพยายามมีความสุขทุกๆวันในวันที่เราอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ประมาณ
ให้น้องๆเป็นตัวแทนบอกกับแฟนๆหน่อยไหมคะที่แฟนที่รักน้องๆเหลือเกินทั้ง3คนเลยอยากจะบอกอะไรกับแฟนบ้าง
ลูกขา พี่เขาถามว่าหนูมีอะไรอยากจะบอกกับพี่ๆไหมที่เขาดูคลิปเราดูเราอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากบอกอะไรไหมคะ
ขอบคุณมาก
ไม่
ๆ นะคะ ที่ดูคลิป สามยอดกุมาร
อืม อืม
เอเดมีไหมเอเดมีไหม
อยากบอกอะไรไหม
ในล่านะคะในล่ามีไหมคะ
มีไหมคะ
นี่เลย อืม
ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ
เขิน
โอเค
คุณลูกรู้ไหมคะว่ามีคนเขาดูพวกหนูแบบเยอะมากๆเลยหนูรู้ไหม
มากมาก
หนูรู้ไหมเอเดนรู้ไหม
หนู
รู้เหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอเดนรู้ได้ยังไง บางทีรู้ว่าเขาก็
เออรู้บ้างไม่รู้บ้างครับแต่
เรียนรู้
ไม่รู้
รู้ใช่ไหมคะ
กดเข้าไปดู
อ๋อเหรอ
อ่า ก็
แล้วเรารู้ไหมว่าตัวเราเป็นมีมทุกวันนี้เป็นมีม
รู้ไหมมีคืออะไร
ยากแล้ว
ไม่รู้ เพราะว่าลูกเขารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะจะรู้ว่า จะไม่ค่อยได้ดูตัวเองหรือว่า โซเชียลอะไรมากมายยกเว้นจะเป็นช่องแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะรู้อีกทีนึงอ่ะรู้ว่าเคยถามเขารู้ได้ยังไงว่ามีคนรู้จัก อ๋อเพราะว่าเวลาออกไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาขอถ่ายรูป แล้วค่อยรู้ว่าอ๋อ เขาดูเราผ่านโทรศัพท์อะไร
รู้ไหมว่าตัวเองดัง
รู้
ดัง
โอ๊ย กูเหนื่อย
เหนื่อยมาก
โอเคนะ
ดังคืออะไร
ดังคืออะไรดังคืออะไร
อะไร
ดังคืออะไร
เสียงดังไงเสียงดัง
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอล่นไมค์นิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้น้องๆถ่ายรูปด้วย
ทุกคนเลย